เรามาดูสายพานต่อเลยนะคะ สายพาน timing นะคะ ตัวนี้เป็นของ Strada นะคะ MITSUBISHI STRADA ตัวนี้ 163 ฟันนะคะ แล้วก็ 25 มิลหน้ากว้างนะคะ นี่นะคะ 163 นะคะ ก็คือ ฟันเฟืองนะคะ 163 ฟันเฟือง แล้วก็ 25 ก็คือหน้ากว้างนะคะ หน้ากว้างของสายพาน นี่เลยนะคะ 25 มิลเป๊ะๆเลย ก็ส่วนของฟันเฟืองนี่เรานับไปเรื่อยๆนะคะ ก็จะได้ 163 ฟันเฟือง ความยาวค่ะ เดี๋ยวเรามาดูความยาวให้นะคะ ความยาวอยู่ที่ 155 เซนติเมตรนะคะ 155.5 เซนติเมตรค่ะ เท่านี้นะคะ เป็นของ MITSUBISHI STRADA ค่ะ สายพาน timing สายพานราวลิ้นนะคะ